สวัสดีครับ อยู่กับช่อง One The Win วันนี้มาเล่นเกม ยู เอฟ ซี ภาค สี่ เล่นแรงกันอีกรอบครับผม เน็ตไม่ค่อยดีเล่นไม่ได้หลายรอบแล้ว ลองเล่นดู มาละน่าจะเจอแล้วครับ Lightweight Lightweight มา ยังใช้วีคูเปอร์เหมือนเดิมฮ่าโห <laughs> ผมว่าผมสร้างตัวแบบว่ากวนๆแล้วนะ เจอคู่ต่อสู้เข้าไป กวนกว่าผมอีก
All right, coming up next, it's a
อ่า ตาแรก ตาแรก
lightweight division bout.
นั่นรอยสักหรืออะไรวะน่ะ ดิวิชั่นสี่ ห่างกันดิวิชั่นเดียว ถ้าผมชนะนะ ไฟนี้ได้ก็อาจจะขึ้นดิวิชั่นสี่แล้ว อา ทูชิตเหรอ ไม่รู้อาจจะเป็นคนญี่ปุ่นเล่นก็ได้
All right, so we got two classically trained
เสื้อ สักลายเสื้อทอดแสงอ่ะ
any
โฮ้ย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  เขาเอาอ่ะเขาเอาเขาเอา เขาเอา เขาเอา อืม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเขาแยบใหญ่เลยเขาแยบใหญ่เลย อือไอ้เหี้ย เออหมัดเคลี้ยงควายอ่ะ หมัดเคลี้ยงควายอีกรอบนึงไม่กันก็ล่วงนะ
Well, a lot of people think he might have the
เขาแยบใส่ผมเข้าไปไม่ได้
using it effectively.
เออ เราซ้ายขวาไปก่อนเราซ้ายขวาไปก่อนเราเคลี้ยงควายไปอีกทีอ่า โอ้ย แตกเหมือนกันนั่นน่ะ เฮ้ย โหกางเกงนี่เปื้อนเลยล่ะ โอ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เลือดเต็มหน้าอกหมดแล้ว
Didn't take him
อืมอืม
his range here tonight.
ขวาซ้ายไปขวาซ้ายเนี่ยโอ้ผมล่วง เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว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  ยัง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  ไม่ได้ผมจะซูเปอร์แมนพันไม่ได้เอาใหม่ เออได้อยู่ อืม อืมอ่าอ่า หูยเมื่อกี้ถ้าโดนนะบอกเลย มันไม่ อืมเกือบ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  มาเป็นชุดมาเป็นชุด หมดไม่โดนเขาอ่าน เอาเขาไป อ่า โอ้โหโดนศอก ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
Well, the ground and pound shots continue
งานยากอ่ะงานยากว่ะ
to rain down. The opponent better move out of harm's way.
อ้าวผมเอา
How's his opponent still standing?
เอาเหมือนกัน
I have no idea. This fight is supposed to be over. It might not be over now, but it's gonna be over very soon.
เข้าไปเทคไม่ทันนะเมื่อกี้
All right, so he continues to land that jab.
กี้เข้า เทคไม่ทันเมื่อกี้
His opponent said he was ready for it, but doesn't appear to be.
โอ้โหหมัดแย็บเขาแย็บอย่างเดียวแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าผมกันไม่ได้
Gets up again here.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hurt. That knee might have landed there.
เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกไงวะเนี่ย
Oh, nice back control. He's got it here. He's got to lift it, get him in the air immediately.
Oh, spinning back fist.
โอ้
He didn't telegraph that one at all.
ดำไม่เอาอะดำ
Oh!
อืม
He's
อ่า
bad.
เอาเฮ้ยไปดิครับโอ้โหก็ไปดิครับ
He's done. He's done.
โอ้โหเป็นไงอะ
A near perfect strike to end the fight and end the night for his opponent, who candidly may not have even seen that shot coming.
หน้าหงายไป เด้ ตอนแรกก็ สูสีอยู่นะเจอสวนไปดอก
So
เดียวล่วง
just the way he drew it up, exactly what he told us during fight week, played out here on fight night.
แสดงความมีน้ำใจนักกีฬาสักหน่อย
Defense
ยังไงดีวะ
charged right through it.
อ่ากูดไฟอ่ะกูดไฟ อ่า เก่งนี่ เปื้อนเลือด
There he is after the huge knockout turned in tonight.
เลือด นี่เต็มหน้าอก ไม่รู้เลือดผมหรือเลือดมันเนี่ย
Execution and one of the bigger highlights of his U F C career.
โอเคครับ อ่า โอ้โหยังไม่สี่ ต้องอีกไฟล์หนึ่งถึงจะขึ้นดิวิชั่นสี่ แล้วเล่นอีกไฟล์หนึ่งจะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย มาอีกสักไฟต์ อีกสักไฟต์ ยัง ไลท์เวทเหมือนเดิมหรือเปล่า ให้รอบนี้หานาน มาละมาละ เจอใครเอ่ย โหเลือกแล้วเหรอแม็คโคโลเว อันนี้อันนี้เล่นคนละรุ่นกับเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นเมื่อกี้ไลท์เวทอันนี้เฟเธอร์เวทเหรอไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ
All right, coming up next, a U F C featherweight division fight.
ดิวิชั่นเก้าโห เมื่อกี้สี่อันนี้เก้า มา
All right, so we got two classically trained strikers here.
รอดไหมเนี่ย ไปก่อน ไปขวาซ้ายอ่า
Any chance this fight actually goes to the ground?
This fight does not go to the ground.
ขวาซ้าย
This one
อัปเปอร์คัตโอ้ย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 
two guys will stand
โอ้ยโอ้ยเล่นขา
punches, they will trade kicks. It's gonna be a
เปิดหน้า เปิด
matchup
เปิดหน้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
inside of a ring.
โอ้ย
You get it in the octagon.
โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ถ้าโดนนะ
Lands a kick there.
Nice kick landed.
We talked about his reach advantage off the top.
หมัดเขาสวนเยอะเดียว
Big leg kick
ลูกเขาลูกเล่นเขาเยอะ
Big
ผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
back range.
แต่เราก็สู้เอาเข่าไป เขาเข้ามา
Going to the head,
เอาคืนเหมือนกัน อุ้ยอุ้ย
couple of shins here being tested early.
โอ้โห
All right, so Max Blessed Holloway in vintage
ต้องหาจังหวะว้ากระโดดเตะกระโดด สี่ข้างอย่างเงี้ย เข่าไป
I mean, he's slow, man.
อืม
Fight behind that jab is so big.
อืม มาเคลี้ยงควายนี่นะอ่ะมันไม่ได้มันต้องเคลี้ยงควายโห
Point, but tonight in this state,
เมื่อกี้มันไม่เต็มว่ะซูเปอร์แมนพันไม่เต็มเมื่อกี้
Under three minutes now to go in what has been a very fast-paced opening round here.
โอ้ยกดไม่ไปกดไม่ไป
Strikes have landed for Max Holloway.
โอ้ยกดไม่ไปกดไม่ไป
Strikes have landed for Max Holloway.
โอ้ย หุยหลบไปหลังเขาหลบไปหลังเขามูไปหลัง
ability to stand, but he can't really set
อ๋อขาผมจะรอดไหมเนี่ย
that he normally generates because he can't really get heavy on his legs.
There's the jab. There's another one. So the double jab is there by Max Blessed Holloway.
โอ้โอ้
Mixes it
อ๋อเข่าไป
nicely in terms of staying heavy and also staying active.
เข่าไปอ่าโดน body โอ้ยโอ้ยโหเขากันขาขาผมไม่ดีแล้ว
Limping a little bit. Combination
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะ ต้องกันขาครับ
Just unable to quite find that range.
เขาหลบเป็นด้วย โอ้ยหืม
Starting to do some really significant damage to the body.
โอ้โห วินไปครับไปครับ ไปครับไปครับไปครับโอ้โห ไปไงอะ เอ้า
Again, the winner here was so aggressive with his onslaught.
คืออะไร ครับ
He wanted to make sure he kept the judges out of the equation. Mission accomplished on that front.
เขารีบกดยอมแพ้เหรอหรือยังไง แล้วผมจะได้ได้แต้มไหมเนี่ย
งงเลยทีนี้ อ่าถือว่าได้แต้มครับผม ยังไงละทีนี้ยังไงละทีนี้ โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ